ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องติดตามรับฟังสารคดีละครวิทยุในโครงการยุติธรรมสู่หมู่บ้านโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุดรธานี นำเสนอเรื่องกองทุนฌาปนกิจฌาปนกรรมกรรมของคนที่อยู่
ครับพี่น้องครับพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้อยู่กับผมทิดน้อยก้อยปลาซิวบ่าวใหญ่ใจสปอร์ตกทมเด้อมาพร้อมๆกันกับฌาปนกิจของผมเองฌาปนกิจดีเจทิดน้อยก้อยปลาซิวมาเด้อพี่น้องมาเฮ็ดฌาปนกิจกับผมอีแม่บ้านนั่นก็เฮ็ดกับผมคุณยายบ้านนี่บ่เล่าก็เฮ็ดคือกันบ่ต้องตรวจโรคจักหน่อยเด้อพี่น้องเฮ็ดได้หมดเสียชีวิตมอบเงินให้ทันทีถ้าเสียชีวิตกระสบละห้าแสนบาท <laughs> แค่ส่งเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นคุ้มอิหลีคุ้มคักขนาดดีต่อคนตายถูกใจกับคนรับผลประโยชน์มั่นใจปลอดภัยเสียใจได้รับประกันโดยผมดีเจทิดน้อยก้อยปลาซิวว่าแล้วมื้อนี้ออกรายการต้องไปจ่ายผลประโยชน์คนเสียชีวิตอยู่สามรายรายละห้าแสนรวมแล้วกะล้านห้าแสนบาทผุนเด้ครับเอาฟังเพลงครับพี่น้องฟังเพลง
ครับพี่น้องนี่คือเสียงโฆษณาชวนให้เฮ็ดฌาปนกิจสงเคราะห์และเชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็กำลังสิเฮ็ด พี่น้องครับฮู้บ่ว่าฌาปนกิจสงเคราะห์หมายความว่าอิหยัง ฌาปนกิจสงเคราะห์คือกิจการที่บุคคลหลายคนตกลงเข้าร่วมมือกันเพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันหรือจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ตกลงร่วมกันนั่นซึ่งถึงแก่ความตายและมิได้ประสงค์สิหากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน
ฮัลโหลครับ
ครับผมครับดีเจทิดน้อยก้อยปลาซิวรับสายครับสิสอบถามเรื่องไหนน้อ
ผมมาสิสอบถามฌาปนกิจสงเคราะห์ผมว่าสิเฮ็ดนำมันเป็นตะลมบ่ล่ะครับ
สบายใจได้ครับคนเฮ็ดนำผมบักหลายเนี่ยบ่เสียมาเบิ่งที่สำนักงานผมก็ได้จ่ายเงินให้สมาชิกทุกคนสมาชิกบ่ต่ำกว่าหมื่นคนพ่อใหญ่เฮ็ดเลยบ่ต้องห่วงดอกครับเฮ็ดโลดครับเฮ็ดโลดสบายใจได้พ่อใหญ่สบายใจได้
โอ้ครับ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 
นี่แหละครับพี่น้องด้วยความที่ฌาปนกิจสงเคราะห์บ่ต้องตรวจสุขภาพบ่จำกัดอายุได้ผลตอบแทนหลายจนมีคนเฒ่าคนแก่พี่น้องบ้านเฮา หลงไปเฮ็ดเป็นจำนวนมากแต่ในเมื่อมีสมาชิกเสียชีวิตแต่กลับบ่ได้รับเงินฌาปนกิจดังที่กล่าวอ้างจนต้องไปร้องเรียนที่ยุติธรรมจังหวัดออกข่าวใหญ่โตก็มีให้เห็นมีข่าวการโกงเงินศพบ่จ่ายเงินให้กับสมาชิกหลายคนก็ตกเป็นเหยื่อเสียเงินเสียทองจนมีผู้เสียหายมากมายฟ้องร้องกันฌาปนกิจสงเคราะห์นั่นแท้จริงแล้วมีทั้งจริงและหลอกมีทั้งแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมายพี่น้องบ้านเฮาก็ต้องรู้ให้เท่าทัน
เอาเอามาสร้างว่าแท้ฌาปนกิจสงเคราะห์ทิดน้อย ปิดโตนี้แล้วติฮึแล้วที่ข่อยส่งเงินไปล่ะส่งมาแล้วบ่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ปี แสดงว่าต้องเสียเงินบ่ต่ำกว่า ห้าถึงหกแสนบาทเลยตัวนี่ เอ้าแล้วแบบนี้ข่อยสิรู้ได้จังใดว่าฌาปนกิจสงเคราะห์ใดถือกฎหมายผิดกฎหมายจังสิบ่ได้ถือโกงอีกต่อไปวุ้ยเว้ามาแล้วมากุ้มใจแท้น้อนี่น้อ
ครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการดำเนินการของสมาคมหรือชมรมฌาปนกิจสงเคราะห์ต้องมีการจดทะเบียนจัดตั้งถูกต้องตามกฎหมายหากพี่น้องบ่แน่ใจว่าฌาปนกิจที่พี่น้องสิเฮ็ดหรือฌาปนกิจที่พี่น้องเฮ็ดอยู่ถูกต้องตามกฎหมายบ่ก็ให้พี่น้องลองไปสอบถามได้ที่หน่วยงานของรัฐเช่นที่ว่าการอำเภอเมืองฝ่ายงานทะเบียนและมูลนิธิก่อนที่สิเฮ็ดพี่น้องก็ควรตรวจสอบให้ดีก่อนเพราะฌาปนกิจสงเคราะห์มีทั้งตัวจริงตัวปลอมบ่ฉะนั้นแล้วเฮาอาจสิตกเป็นเหยื่อเสียเงินเสียทองก็เป็นได้ ด้วยความปรารถนาดีจากโครงการยุติธรรมสู่หมู่บ้านโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุดรธานี